ครับนัยยะทางด้านเศรษฐกิจที่คุณกีตาร์กรุณาถามเนี่ยก็ดูจากราคาน้ำมัน ในตลาดโลกตลาดตะวันออกกลางก็ยังต่ำกว่า70ที่ผ่านมานะครับ70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไอ้การทำลายซึ่งกันและกันรวมทั้งคลังน้ำมันซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ทำให้ ไปกระทบ ราคาน้ำมันซาอุดิอาระเบียเองก็ สั่งให้มีการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับเตรียมการไว้ก่อนแต่สิ่งที่คุณกีตาร์พูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นไพ่ สำคัญอาจจะเป็นไพ่ใบสุดท้าย ที่จะทำได้แต่เขาต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าถ้าเผื่อการโจมตี ในช่องแคบฮามุสเนี่ย มันไปกระทบ อเมริกันเพียงนิดเดียวด้วยอุบัติเหตุด้วยหรือด้วยอะไรก็ตามตอนนี้ในช่องแคบเนี่ยมีเรือรบ อเมริกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสุดท้ายที่ อิหร่านต้องการ และเป็นสิ่งที่เนทันยาฮูอยากเห็นมากที่สุดเนี่ย คือเกิด การ ใช้กำลังทางทหาร ที่ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยไปกระทบ ชีวิตของทหารอเมริกันหรือผลประโยชน์ของอเมริกันอันนี้มันจะทำให้ทรัมป์เนี่ย มีเหตุผลที่จะอธิบายกับคนที่สนับสนุนเขาว่าเขาจำเป็น